สวัสดีครับคุณผู้ชมผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ ตอบคำถาม ลงชื่อเข้าใช้ Facebook ในอุปกรณ์เดียวกันได้กี่บัญชีพร้อมๆกัน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในช่วงท้ายนะว่าทำยังไง หลายบัญชีในมือถือและคอมพิวเตอร์ บัญชีที่ติดแดงหรือโดนบล็อกไม่ให้ลงโฆษณา สามารถ อยู่ในอุปกรณ์เดียวกันกับกับเฟซบัญชีอื่นๆได้หรือไม่คำตอบคือได้นะครับ ไม่ได้มีผลกระทบอะไร หลายคน มีความเชื่อว่าถ้าบัญชีติดแดงนะครับ อยู่ในอุปกรณ์เดียวกันกับบัญชีอื่นๆ หมายถึงคนที่ยิงแอด แล้วติดแดงเขาใช้บัญชีคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องมิตรสหายล็อกอินเพื่อ ยิงแอดแก้ แก้ไขไปพลางๆ ระหว่างรอแก้ติดแดงนะครับ จริงๆแล้วไม่ได้มีผลกระทบใดๆนะครับ ขอแค่ไม่ทำงานพร้อมๆกัน เราก็แค่ล็อกเอาท์มันสามารถค้างอยู่ในอุปกรณ์ได้ นะครับ ไม่จำเป็นต้องล็อกเอาท์นะ แค่ปิดแท็บ นะครับ แค่ปิดแท็บที่ทำงานอยู่แบบนี้กากบาท แล้วไปเข้าเฟซผู้ใช้งานอื่นๆ ก็ไม่ได้รับผลกระทบนะ ย้ำว่าบัญชีที่ติดแดงสามารถอยู่กับบัญชีอื่นได้ แต่อย่าเปิดแท็บพร้อมกัน แล้วอีกแท็บหนึ่งก็เปิดตัวจัดการพร้อมกันแบบนี้ มันอาจจะมีระบบในการตรวจจับนะ แค่ปิด แค่ปิดลงไปแล้วเปิดสีเขียวพร้อมใช้งานอยู่ก็ไม่มีปัญหานะครับ และอีกหนึ่งคำถามคือ สามารถ ล็อกอิน หลายบัญชีในอุปกรณ์เดียวกันได้กี่บัญชี ในส่วนมือถือนะ ผมไม่เคยล็อกอินเกิน ยี่สิบ นะ ดังนั้นผมแนะนำว่า สิบ บัญชีต่ออุปกรณ์ หนึ่ง เครื่อง Android และ iPhone เนี่ย ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยนะครับ ติดแดงถาวร คุณก็ใช้บัญชีพี่สาวน้องชายญาติมิตรสหาย ครับ เพื่อเอามายิง แล้วในเครือญาติอาจจะมีประมาณ สิบ บัญชี เพื่อยิงแอดโฆษณาแบบนี้ก็ก็ทำได้นะครับในอุปกรณ์เดียวกัน มาดูฝั่งคอมพิวเตอร์นะครับ อาจจะได้เยอะกว่ามือถือนะครับ เพราะว่าผมเคยล็อกอินมากกว่า สิบห้า บัญชีนะ ล็อกอินหลายบัญชีเขาทำยังไงเริ่มจากมือถือก่อนนะครับ สมมุติคุณมีบัญชีเดียวนะครับ นี่ภาพรนาเนินนะครับ ต้องการเพิ่มอีกบัญชีหนึ่งของพี่สาวน้องสาว หรือญาติสนิทมิตรสหายนะครับ คุณก็ คุณก็แค่ล็อกเอาท์หรือออกจากระบบครับ จากนั้นคุณสังเกตหัวข้อนี้ครับ เข้าสู่ระบบ ด้วยบัญชีอื่นนะครับ ในกรณีที่พี่สาวน้องชายของคุณเนี่ย เขามีเฟซที่พร้อมเข้าสู่ระบบ พร้อมยิงแอดได้นะครับ แต่ถ้าเฟซเฟซของน้องสาวพี่ชายของคุณเนี่ย แบบว่าชื่อแปลกประหลาดรูปโปรไฟล์ก็ไม่ได้มาตรฐานนะครับ แนะนำให้สร้างบัญชีใหม่โดย ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริง ให้เขาสร้างใหม่ เพื่อให้เขาเข้ามาช่วยยิงโฆษณา หรืออาจจะแค่สร้างบัญชีแล้วช่วยกันยิงโฆษณา เพราะว่าเป็นคนครอบครัวเดียวกันนะครับ เชื่อถือเชื่อใจกันนะ ก็ใช้ชื่อจริง นามสกุลจริง รูปโปรไฟล์ผมแนะนำให้ถ่ายในบัตรประชาชนครอบนะครับ ครอบไอ้ตรงรูปบัตรประชาชนเอามาทำรูปโปรไฟล์ แบบนี้การยืนยันตัวตนกับ Facebook จะเป็นเรื่องง่ายครับ กรอกตามจริงนะครับ สามารถใช้อีเมลสมัครไปดูวิธีการสมัครเฟซในช่วงท้ายนะ คุณใช้บัตรประชาชนตัวเองยืนยันไปแล้ว แล้วมันปฏิเสธติดแดงถาวร ต่อให้คุณเอาบัตรตัวเองไปสมัครใหม่ มันก็จำใบหน้าคุณได้ครับ เขาสแกนใช้ระบบ เอ ไอ สแกนใบหน้าครับ ดังนั้นถ้าใครโดนติดแดงถาวรก็ ให้ญาติพี่น้องหรือคนที่ไว้ใจช่วยสร้างบัญชีโฆษณาก็คือสมัครเฟซใหม่ขึ้นมาใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงทุกอย่างคือจริงทั้งหมดนะครับ ตามที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะ ในส่วนมือถือในส่วนคอมพิวเตอร์นะมันจะซับซ้อนกว่านิดนึงนะครับ การใช้ Facebook หลายบัญชีบนคอมพิวเตอร์แนะนำให้ใช้ Google Chrome นะเป็นเป็นเบราว์เซอร์ที่ผมใช้อยู่เพราะมีลูกเล่นแบบนี้ครับ คลิกรูปโปรไฟล์แล้วคลิกเพิ่มผู้ใช้นะ ในเบราว์เซอร์ Chrome สามารถมีผู้ใช้งานเป็น สิบ สิบ เป็นร้อยนะครับ ผมไม่รู้ limit มันเท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆเราก็ใช้ สิบ กว่าบัญชี คลิกเพิ่ม ครับ ผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องมีบัญชี Google หรือ Gmail ไม่จำเป็นนะครับ สามารถคลิกดำเนินการต่อโดยไม่เป็นไม่มีบัญชี แต่ข้อเสียนะครับ มันอาจจะไม่จำรหัสเฟซหรืออาจจะให้คุณเริ่มต้นเข้าสู่ระบบใหม่หลาย ๆ รอบดังนั้น แนะนำว่าลงชื่อเข้าใช้ในแต่ละผู้ใช้งานนะครับ ตอนนี้ผมมีผู้ใช้งานอยู่โอ้โหเป็น สิบ นะครับ ผมล็อกอินด้วยบัญชี Gmail ทุกทุกๆ ผู้ใช้งานนั่นเองครับ เพื่อให้ให้ Gmail เนี่ยจดจำรหัสผ่านเฟซเมื่อคลิกอ่ะยกตัวอย่างนะครับ บัญชี อนุสรณ์นะครับ ผมคลิกอนุสรณ์ปุ๊บ ผมไม่ต้องพิมพ์รหัสผ่าน Facebook เพราะบัญชี เพราะผู้ใช้งานนี้ล็อกอินบัญชี Google หรือ Gmail อยู่นะครับ ผมแค่คลิกสัญลักษณ์ Facebook เข้าเข้าเข้าสู่ระบบให้อัตโนมัติ เพราะมันมีระบบจดจำรหัสผ่านนั่นเองครับ นี่คือข้อดีของการล็อกอิน Gmail ในแต่ละผู้ใช้งานนะครับ Firefox หรือ Microsoft Edge อะไรก็แล้วแต่ ถ้าอยากทำตามคลิปนี้ก็ไปติดตั้ง Google Chrome Web Browser นะครับ โดยพิมพ์ Google Chrome ในช่องค้นหาของเบราว์เซอร์ของคุณนะครับ แล้วก็ติดตั้งโหลด Google Chrome ให้เรียบร้อยนะครับ ผู้ใช้งาน Login Face อย่างละ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะครับ คุณมี สิบ ผู้ใช้งานคุณก็เอาแต่ละเฟซล็อกอินหนึ่งต่อ หนึ่ง นะ ไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่าสลับบัญชีแบบนี้ไม่เอานะครับ หมายถึงผู้ใช้งานนี้นะ ล็อกเอาท์แล้วสลับบัญชีในผู้ใช้งานเดียวกัน หนึ่ง ผู้ใช้งานมี สิบ เฟซอย่าหาทำนะครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ